สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับน้องโอนะครับช่อง Ford by โอ บิ้วๆนะครับวันนี้มาใน อี พี ถัดไปแล้วนะครับวันนี้น้องโอพามาชมงานนะครับ Motor Expo นะครับครั้งที่ สี่สิบ นะครับของแบรนด์ Ford นะครับนี่เลยครับมาดูคันแรกเลยครับเป็นเรือธงของ Ford เลยนะครับเป็น Ford Mustang นะครับคุณลูกค้าอยากมาดูรถคันจริงเนี่ยสามารถมาชมที่งานได้นะครับเป็น Ford Mustang เครื่อง ห้าจุดศูนย์ นะครับ เป็นตัวเด่นของตัวงานนี้เลยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยรถที่เรามีพร้อมส่งมอบลูกค้านะครับจะเป็นคันนี้เลยครับ เอเวอเรสต์นะครับสี่คูณสี่ตามเข้ามาได้เลยครับผม นี่นะครับก็จะเป็นเอเวอเรสต์นะครับ เป็นไทเทเนียมพับนะครับตัวสี่คูณสี่นะครับเป็นร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ก็จะมีตัวราคาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนะครับอันนี้คือมีรถพร้อมส่งมอบดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยพิเศษไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้คุณลูกค้าทักทายน้องโอมาได้ตลอดเลยนะครับ แล้วมาดูคันต่อไปนะครับ ด้านหลังนะครับผม ครับผมอันต่อไปนะครับเป็นตัวเจ้านี่เลยครับ ตัวสี่คูณสี่ของตัว Everest Next Gen Wildtrak นะครับกระบะนะครับไฟ Matrix แอล อี ดี มีมาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่เลยของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับโปรของตัวนี้นะครับจะกระซิบบอกมาดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจัดศูนย์ให้เลยครับรีบทักมานะครับเฉพาะในวันงานนะครับมีกล้องรอบคันให้เรียบร้อยนะครับผมมีเทอร์โบคู่นะครับอันนี้เป็นขับสี่เทอร์โบคู่นะ อ่า rack หลังคามีให้เรียบร้อยครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak เลยนะครับ นะครับ rack หลังคาคือเดิมๆจากโรงงานครับไม่ต้องแต่งเพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูด้านในด้านในเพิ่มเติมนิดนึงครับผมอ่าไม่เป็นไรครับล็อกอยู่ <laughs> อันนี้เลยครับผม ล้อมีมาให้เรียบร้อยครับ ขอบสิบแปดนะครับเป็นของกู๊ดเยียร์นะครับผม สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้ก็คือแบบเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับมีที่ปีนให้ครับคุณลูกค้าแบกสัมภาระค่อนข้างง่ายมากนะครับเราสามารถปีนขึ้นมาขนสัมภาระได้ง่ายมากเลยได้โปรพิเศษที่โอต้นบอกไปช่วงต้นคลิปนะครับต้องรีบบอกเลยนะครับผมว่าโปรพิเศษจริงๆรถมีจำนวนจำกัดแล้วด้วยเหลือไม่เยอะนะครับโปรแรงๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปบ้างนะครับว่าจะเรามาดูรุ่นไหนนะครับอ่าเชิญเลยครับ คันถัดต่อคันถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Stormtrak ขับสี่นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ค่อนข้างพรีเมียมมากนะครับตอนนี้เรามากับตัวนี้เลยครับ ตัวบันไดข้างนะครับ นี่บันไดข้างของ Ford อันนี้ของแท้นะครับอันนี้ของแท้จาก Ford เลย ก็จะมีตา Ford อยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้บอกโอได้นะครับผมตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ แล้วก็โปรพิเศษเหมือนกันนะครับอันนี้ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากได้โปรดีๆแบบนี้รีบทักน้องโอมาได้นะครับมาดูภายในนิดนึงนะครับผม อ่า นี่นะครับก็คือมีกล้องรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แหลกหลังคามาให้แล้วครับตัวนี้ roll bar ปรับระดับได้นะครับโอเค ร้อยยี่สิบนะครับมีตัวแรมสี คล้ายๆสีแดงๆส้มๆด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นพิเศษของตัว Stormtrak เลยนะครับผม ใช่ครับเดี๋ยวต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูคันตระกูลพวกรถ พี พี วี บ้างนะครับเดี๋ยวคันต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคันไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาได้เลยครับ คันต่อไปนะครับเป็นตัว Everest Sport นะครับวันนี้เอามาแต่งโชว์เป็นสีดำด้านนะครับมีครอบไฟหน้าเรียบร้อยครับเอกลักษณ์ของเขาคือตรงนี้ครับอักษร Everest นะครับ มาเดิมๆกับโรงงานเลยนะครับมาดูด้านข้างครับผม ตัวนี้แต่งโชว์นะครับเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับเป็น All Terrain นะครับอันนี้คือแต่งมาโชว์ในเฉพาะวันงานเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวครับอันนี้มีกล้องรอบคันให้เรียบร้อยครับเป็นตัวบกแพ็กนะ ในส่วนของด้านบนครับจะมี rack หลังคาให้นะครับ ของตัวบกแพ็กเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นนะครับสี่พันบาทนะครับอันนี้ก็คือจบเลยครับคุณลูกค้าดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวโอจัดดอกเบี้ยไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับ ก็คือจะเป็นอร่อยคันหนึ่งเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงครับผมอ่า ด้านท้ายนะครับครอบไฟท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้าสามารถติดอย่างนี้อยากติดแบบนี้บอกโอได้ครับโอจัดการให้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ wrap สีนะครับหรือว่าจะเป็นไฟด้านท้ายนะครับ โอเคเดี๋ยวคันถัดไปเรามาดูกันบ้างนะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวตามมาได้เลยครับ คันถัดไปนะครับจะเป็นเจ้าตัวสปอร์ตนะครับตัว Next Gen Ranger Sport นะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับอันนี้ก็คือจะดัดจัดเต็มให้นะครับมีโปรพิเศษเช่นเดียวกันนะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟ C-cam มาเหมือนเดิมครับเป็นเอกลักษณ์ของ Ford อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับล้อลายสปอร์ตเนี่ยจะเป็นเอกเอกลักษณ์เลยนะครับถ้าเกิดเราดูเนี่ยเราเล่นรถฟอร์ดเนี่ยเราสามารถดูรู้เลยนะครับว่าแม็กลายนี้เป็นลายของสปอร์ตนะครับก็คือยางขอบสิบแปดนะครับ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด เหมือนกันนะครับราคาค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับโปรพิเศษหนักๆแน่นะครับในงานมอเตอร์โชว์ Motor Expo รอบนี้นะครับผม ตัวนี้ครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ นี่ เมื่อสักครู่นี้ลองขับมาแล้วนะครับมางานเนี่ยคือขับสนุกนะครับเห็นเทอร์โบเดี่ยวเนี้ยอัตราเร่งมาแน่นอนครับแต่คันเร่งมารอบมาเลยเดี๋ยวมาดูด้านในเพิ่มเติมนิดนึงครับ นี่ครับคุณลูกค้า ขึ้นง่ายเหมือนเดิมครับเอกลักษณ์ของ Ford นะครับเดี๋ยวโอขออนุญาต ปีนขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ครับพวงมาลัยครับผมสปอร์ตมากนะครับมีโครเมียมสีดำตรงนี้ด้วยนะครับของลายสปอร์ตนะครับ มี cruise control ให้เรียบร้อยครับคือตัวสปอร์ตเนี่ย คือเรื่องฟังก์ชงฟังก์ชันเนี่ยมาเต็มประมาณหนึ่งเลยนะครับผมมี wireless charge ให้เรียบร้อย ในส่วนของตัวนี้นะครับปรับโหมดการขับขี่ก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีให้ครบแล้วครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มละแล้วก็ดูเบาะของตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับ นี่ครับคุณลูกค้าจะมีคำว่าสปอร์ตตรงนี้เลย เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวสปอร์ตเลยนะครับเป็น double cab นะครับ นาย ก่อนนะครับเด็ดๆแน่นอนครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปกันด้านนี้เลยครับนี่เรามาดูบนฟอร์นะว่าบนฟอร์เขาโชว์อะไรบ้าง โอเคในส่วนของสุดท้ายนี้นะครับนี่ฟอร์ครับจะมีพระเอกสองรุ่นนะครับที่มาโชว์ในงานนี้นะครับนี่เลยครับ ฝั่งนี้ก่อนเลยครับผมเป็นเอเวอเรสต์นะครับพิเศษนะครับล้อลายใหม่นะครับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับอันนี้ก็คือเป็นรุ่นพิเศษของตัวฟอร์ดเลยในส่วนของตรงนี้ จะเป็นตัวของ Raptor นะครับตัว Raptor วี หก นะครับอันนี้ลูกค้าหากันค่อนข้างเยอะนะจะกระบอกว่าโชว์รูมรถพร้อมส่งมอบนะครับ รีบทักมานะไปเร็วมากครับมามีไม่กี่คันนี้ลูกค้าจับจองไปหมดแล้วแทบไม่เหลือแล้วนะครับก็เป็นพระเอกของงานในเวทีของ Ford ในปีนี้นะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันนะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้น้องโอด้วยนะครับ แล้วก็สนใจโปรดีๆเนี่ยสามารถสแกนไลน์ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ เบอร์โอนะครับผม ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ คลิปนี้โอขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูนะครับว่าโอมารีวิวในงานเพิ่มหรือว่ารีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับครับ